เอาป่ะ เขาเขามีเขามีทีมทีมมาท้าท้าแข่งกับเรา เออ ใช่รุ่นรุ่นรุ่น รุ่นของคุณนั่นแหละ รุ่นรุ่นนี้รุ่นนี้เออ รุ่นเรานี่แหละ เออกลัวป่ะ กลัวป่ะ กลัวเปล่า เฮ้ยแน่นอนโอเค กลัวเปล่า โอเคกลัวไหม เฮ้ย อะไรวะ เออ สู้เปล่า สู้เปล่า จริงเปล่าเนี่ย เฮ้ยโค้ชโค้ชต้อมสอนยิงบอลเมื่อกี้เนี่ยผมยืนดูอยู่นะ เออยิงยิงยิงบอลต้องยิงแรงๆรู้ป่ะ อุ้มให้ตรงให้โกนตายคาที่เลย เข้าใจไหม ฮะ อ่าอะไรนะให้โกทะลุไปเลยใช่ให้ตะข่ายทะลุ เข้าใจไหมครับ สู้ไม่สู้ เฮ้ยไม่ดังอะเสียงมันไม่ดังอะสู้ไม่สู้ สู้ไม่สู้ ดีดีสู้ไม่สู้ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเตรียมเตรียมเตรียมตัวเลยนะ มาซ้อมบ่อยๆอย่าขาดนะรู้ป่ะ เออ เออเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปลุยกับเขาเดี๋ยวโค้ชต้อมพาไปลุย เข้าใจไหมครับ เออบางแสนบางแสน ซุปเปอร์ เออเดี๋ยวเราซุปเปอร์จิ๋วเราเจอบางแสนอ่า เออยิงเสร็จแล้วเยี่ยมมากเลยโอเคโอเค เออบางแสนเจอPATTAYAหน่อยเออเออ โอเคเดี๋ยวโค้ชโค้ชขอถ่ายรูปทีละคนหน่อยนะ ได้ไหม โอเค